สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันนะครับวันนี้เราจะมารีวิว เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี กันนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับหรือจะทาง เฟซบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับเข้าไปกด ไลค์กด ติดตามกันได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆ นะ เค อาร์ คันนี้น่าจะปี สี่สิบ หรือเปล่านะไม่ไม่แน่ใจผมดูในเล่มมาเมื่อกี้ลืมละ นะครับ เอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะครับภาษี คันนี้ภาษีหกสามนะฮะ นี่ภาษีหกสาม สามารถเอาไป โอนต่อภาษีได้เลยนะครับ มาดูงานสีชุดสีชุดสีคันนี้ตีไปประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสวยๆเงาๆเลยชุดสีนะครับสีโครงสีเครื่องนี่ก็ยังสวยนะฮะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะฮะ อะไหล่แต่งก็มีท่อเลดโอ๊ตโอ๊ตอะไร โอ เอ ที เนี่ยโอ๊ตยุทธยานะครับ เกียร์โยงนะครับเกียร์โยง ดัมนะครับ สวิงอาร์มิเนียมของ ดี เค ที นะฮะ แล้วก็ดุมดัม ดุมดัมเป็นของ ของ เค อาร์ เนี่ยแหละฮะ ของ เค อาร์ ของ Victor นะอ่า ล้อเป็นล้อ ดี ไอ ดี นะครับล้อ ดี ไอ ดี เบิกใหม่นะครับ ซีลวดเงาๆเลยหน้าสิบเจ็ดหลังสิบแปด ยางหลังเป็นยาง แบตแลกนะครับ ยางข้างหน้าน่าจะเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับก็มีไล่น็อตทองมาครับ ยึดท่อเป็นอลูมิเนียม สีโครงก็ยังดำเงาๆอยู่เลยฮะ สีฝาเครื่องไอ้สีฝาเครื่องโอ้ย สีฝาคลัตช์นะฮะ สีฝาคลัตช์ สวยงามนะครับมีไล่น็อตทองมานะครับ เสื้อ สิบแปด ห้าห้า นะครับวาล์วปิดเปิดปกติแล้วก็คาบูเดิมนะเป็นของ เค อาร์ เนี่ยแหละ เค กลมคาบูแท้คาบูเดิมนะครับ แล้วก็หม้อน้ำอลูมิเนียม ชุดหน้าเดิมนะครับเนี่ยล้อหน้า ดี ไอ ดี ยางหน้าน่าจะเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะฮะ ชุดบน ชุดบนก็ยอดนิยมครับแผงคอ ZX แล้วก็แฮนด์ ZX นะครับ สวยงาม มือคลัตช์โดมิโน แล้วก็ปั๊มบน ปั๊มลอยอิตาลีนะครับ มาดูด้านล่างอ่าแผงคอล่างเป็น มิเนียมนะฮะเป็นงานสร้างอลูมิเนียมของดำของเตยนะนี่ลายเบาข้างหน้ามาด้วยสวยงามครับ เนี่ยสีถังเงาเงาเลย ไม่มีรั่วไม่มีบวมนะสีถังสวยงามมากเลยมีสติกเกอร์คำเตือนด้วย เดี๋ยววนมาดูด้านซ้าย โซ่สเตอร์เหลือๆนะโซ่ไอโซ่นี่น่าจะเป็นสีทองนะแต่มีคราบสนิมบางๆนะโซ่เล็กนะครับสี่หนึ่งห้า อาร์ เค สี่หนึ่งห้านะฮะไล่เบามาโซ่เล็ก เนี่ยล้อหลังลื่นๆเลยนะครับ เกียร์โยงตัวประคองเกียร์ ครอบสเตอร์ผมเบิกใหม่นะครับเป็นสีดำสีโครงด้านซ้ายก็ยังสวยงามนะฮะ เนี่ยล้อ ดี ไอ ดี ยางหน้าลายตรงนะครับ ฟังเสียงกันดีกว่า รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ครับในตัวเมือง สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลย เนี่ยนี่ ดูหน้าไมล์หน้าไมล์ก็มีไฟเกียร์ว่างไฟเตือนน้ำมันนะฮะ ไอความร้อน ความร้อนก็ใช้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเตือนสองทีนะครับ ระบบไฟน่าจะต่อมาแค่ไฟหน้าไฟท้ายนะ สตาร์ทติดง่ายฮะปึ้งเดียวเลยฮะไม่ต้องดึงโช้ค ผมไปลองขี่มานะรถวิ่งดีมากเลย เนี่ยไฟท้าย แล้วก็ไฟหน้านะไฟเลี้ยวเขาไม่ได้ต่อมานะ เนี่ย เครื่องเงียบกริบเลย นะฮะไม่ดังก๊อกดังแก๊กเลยนะ มีเสียงหอนนิดเดียวนะ เครื่องเครื่องเงียบมากเลยนะแล้วก็ วิ่งดีมากๆเลยนะ ไปลองขี่ดูมันดึงดีฮะเปิดคันเร่งมาดึงติดมือมากเลยนะฮะ จะฟังเสียงเบิ้ลเครื่องสักนิดนึง เนี่ยแค่เปิดเปิดคันเร่งนิดเดียวเองอะ ครับ ติดติดมือมากๆเลยนะครับ เค อาร์ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีหกสามนะฮะ สามารถเอาไปต่อได้เลยนะฮะไม่ต้องจดทะเบียนใหม่นะครับ นะเครื่องนิ่มๆรถวิ่งดีๆชุดสีสวยๆนะฮะ ล้อ ดี ไอ ดี เบิกใหม่อะไหล่แต่งก็เยอะครับเยอะเยอะมากเลยนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ หรือจะทักมาทาง Line หรือจะทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้นะครับทักมาสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมได้นะครับสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ อืม รถที่อยู่ด้านหลังนี่ก็ สุดมาดูคันแรก คันแรก ไอ เค นะครับไม่ไม่ทันได้ลงรีวิวนะลูกค้ามัดจำไว้ละอันนี้ก็รอรถมารับก็จะได้ทำการจัดส่งนะฮะ อันนี้ไม่ได้รีวิวเลย เค อาร์ สีม่วงยังอยู่นะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเอกสารเล่มชุดโอนครบ ภาษีขาดเกินนะฮะชุดสีเงาเงาสวยๆเลยเครื่องเงียบฮะ เอ็น โป เอ็น โป คันนี้ติดจองนะครับรอส่ง ให้คุณลูกค้าที่หาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็ไม่ทันได้รีวิวนะคันนี้อะไรเบิกเยอะมากเลยชุดสีเบิก แล้วก็เสื้อเบิกลูกเบิกยางเบิกโอ้เยอะเบิกเยอะฮะคุ้มครับคันนี้ นี่ก็รถผมเองนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ เอ็น โฟ ทรงสนามนะฮะ ก็ อาร์ เอ็กซ์ แซด อันนี้ลดราคาเหลือ สองหมื่นสามพัน ห้าร้อย บาทนะครับ สารก็เล่มชุดโอนครบแต่ว่าคันนี้ภาษีหกสี่จัดสภาพใหม่ฮะสวยๆเลย ฝากไว้ด้วย อาร์ เอ็กซ์ แซด เนี่ย หล่อๆเลย เค อาร์ คันนี้ ฝากไว้ด้วยครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.